สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับเอาละฮะวันนี้ผมอยู่ที่เกม Dear Ella นะครับซึ่งเป็นตัวเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ Play Store ไทยได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในตัวเกมนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรเลยถ้าจะเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยผมมองว่าก็โอเคนะเออซึ่งในรูปแบบเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดทีละจุดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูทางด้านเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะครับแล้วก็จะไปดูทางด้านกิจกรรมต่างๆว่าในตัวเกมนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างแบบค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นทางด้านเนื้อเรื่องนะครับออกแนว อาร์ พี จี นะท่านผู้ชมซึ่งจะให้เรานะครับวางแผนกลยุทธ์นะครับในการจัดตัวละครนะครับมาต่อสู้กับพวก monster นะครับต่างๆเนาะเพื่อจะได้ผ่านด่านได้เก็บของนะครับซึ่งในหน้าเนี่ยเราจะมองเห็นว่าจะมีทางด้านตัวละครเราทั้งหมดห้าตัวละครด้วยกันนะครับแต่ว่าตัวแท้งผมตายไปหนึ่งตัวแล้วเว้ยคือตรงเนี้ยจะเป็นทางด้าน ultimate นะครับนี่เป็น ultimate เรากดใช้เลยถ้าไม่กดใช้เนี่ยผ่านยากมากซึ่งผมเล่นมาได้พอสักพักแล้วนะครับรู้สึกว่าโอ้โหด่านเนี้ยผ่านยากจริงๆนะครับต้องใช้ skill ด้วยเลยนี่เข้าไปนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านไหมถึงบอสเนี่ยข้างบนนะครับก็จะเป็นทางด้าน auto นะครับเป็น auto skill นะครับแล้วก็ auto การเล่นตรงนี้ก็จะเป็นฉากนะครับนี่มันก็จะมีฉากนะนี่ ถ้าเราไม่ชอบแบบมีฉากแบบนี้ก็สามารถปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดปิดไม่ทัน <laughs> อ่ะกดปิดไม่ทันนะครับอ่ะมาเรื่อยๆนี่ปิดนะฮะเราก็ปิดฉากนะครับถ้าไม่อยากดูนะท่านผู้ชมคือพวกเนี้ยเริ่มตึงแล้วนะครับเราต้องไปอัพตัวแล้วล่ะเออ มาดิมาโอเค เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ฮีโร่กันเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านตัวละครเนาะทางด้านตัวละครเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ของผมเนี่ยอาจะเป็นตัวฟรีนะท่านผู้ชมเราสามารถอัปเกรดดาวได้อ่ะอัปเกรดยังไงนะครับก่อนอื่นคือไปอัพเวลก่อนเนาะ <laughs> อัพเวลก่อนนะครับให้มันเวลแบบสูงๆหน่อยเผื่อจะได้แบบต่อสู้กับพวก monster ได้นะครับอุปกรณ์นะครับสามารถหาได้นะครับในการผ่านด่านหรือจะไปสุ่ม summon ก็ได้นะครับทางด้าน skill นะครับ skill ก็ต้องอัพนะสำคัญมาก skill ครับอันนี้เป็น skill กดใช้นะอันนี้จะเป็น skill ทางด้านติดตัวหรือ passive นั่นเองต่อไปจารึกนะครับจารึกคืออะไรมันจะว่าเหมือน rune ไหมมันก็ไม่ไม่ต่างกันนะฮะจารึกเหมือนเอาไว้แบบเสริมนะครับเสริมให้ตัวละครเราเนี่ย ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับจะมี status ตรงเนี้ยเห็นปะสิบหกนะครับจะเลื่อนขึ้นเป็นยี่สิบเจ็ดทางด้าน เอ ที เค นะครับเวลามันเลื่อนขึ้นนะครับก็จะมีบวกหนึ่งตรงนี้นะครับเห็นปะเห็นบวกหนึ่งปะมันจะใช้ทางด้านสามสิบหินอาคมนะครับอ่าต้องบอกว่าเป็นแบบหินอาคมเนาะเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับก็กดอัปเกรดไปเลย นี่ครับก็อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ อ่ะยัดไปอีกครับยัดอาคมไปอีก ตรงนี้นะครับก็คือการอัพ rank นะครับอัพ rank เนี่ยจะเป็นทางด้านระดับ C ไป B นะครับอัพเต็มไปแล้วก็จะเลื่อนขั้นนะครับจาก B ก็ไปเป็น A นะครับอ่าตรงนี้เราต้องมีฮีโร่ระดับ B ที่มีดาว ห้า ดาวเหมือนกันนะครับที่จะได้มาอัพทางด้าน Wallet นะครับให้เป็นระดับ B ได้นั่นเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งจะทำให้ฮีโร่เรานั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะท่านผู้ชม summon เลย และเป็นจุดเด่นทางด้านตัวเกมนี้ได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวเกมเนี่ยมันก็จุดเด่นทางด้านเปิดกาชาอยู่แล้วปะกาชาท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมผมเปิดไม่ได้ตัว S เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน rate summon กันก่อนเลยนะครับว่าอ่ามันจะออกดีหรือเปล่าทางด้านตัว S นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเลยนะครับท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านระดับนะครับว่ามีกี่ระดับก็จะมีทางด้าน ห้า ระดับด้วยกันจะมี C B A S และ S S ด้วยกันนะครับซึ่งระดับ C ก็มีอัตราการออกนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับโอ้โห หกสิบแปดจุดเก้าเก้า ก็คือออกเยอะมากนะครับระดับ B อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับ A อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับ S ก็คือไม่มีนะครับแล้วก็ S S ไม่มี หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือถ้าเราสุ่มไม่ถึงเลเวลสี่นะครับก็จะไม่ได้ระดับ S มาครอบครอง ไม่ใช่ว่าไม่ได้มาครอบครองต้องบอกว่า ไม่เพิ่มอัตราการ drop เลยดีกว่าเนาะท่านผู้ชมนี่นะฮะก็คือเลเวลสี่มันค่อยจะมีตารางในการอัตรา drop ขึ้นมาถ้าเลเวลสามก็ยังไม่มีนะครับฉะนั้นนะครับดูเลเวลตรงนี้นะอ่าดูเลเวลตรงนี้จะมีเลเวล summon เลเวลหนึ่งสุ่มถึงหนึ่งร้อยครั้งก็จะได้เลเวล summon เป็นเลเวลสองนั่นเองนะครับต่อหนึ่งร้อยครั้งนะช่วงแรกๆมันไม่ได้ระดับ S อยู่แล้วนะครับหรือมีใครได้ถ้ามีใครได้นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอผมได้นะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจตาม rate ที่มันเขียนบอกไว้นะครับว่าระดับ S หายังไงนั่นเองเนาะก็ต้องอัพให้เป็นเลเวลสี่นะครับพออัพเป็นเลเวลสี่เสร็จแล้วนะครับเราจะมีโอกาสที่จะ drop ระดับ S ก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะพอมาเลเวลห้าแล้วนะครับมันก็จะมีอัตรา drop ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับนี่พอถึงเลเวลแปดก็มีอัตรา drop ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับอันนี้ก็คืออัตราเลเวล summon นะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของมันเนาะส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าเป็นเลเวล summon นะครับของระดับ rank นะครับ rank C มีเลเวลหนึ่งมีโอกาสออกอะไรประมาณนี้เราสามารถดูได้นะครับฉะนั้นนะครับช่วงแรกๆได้การ์ดระดับ A มาอย่าเพิ่งไปรีรหัสทิ้งนะครับเพราะว่าระดับ A เนี่ยในช่วงแรกๆคือมันดีที่สุดแล้วต่อมาเรามาดูการรีรหัสกันเลยการรีรหัสไปที่ตั้งค่านะครับสมมติถ้าเราไม่ชอบรหัสนั้นเนาะก็คือแบบโอ้โหยังได้ตัวพวก C พวก B เลยพวก A ไม่ drop อ่าพวก A ไม่ drop เราสามารถกดที่ตั้งค่าได้นะครับกดลบบัญชีได้เลยนะครับตรงนี้ กดลบบัญชีกดโอเคนะครับการที่จะลบบัญชีนะครับเราต้องกรอกลบบัญชีทันทีนะครับพิมพ์ตรงนี้คำว่าอ่าลบบัญชีทันทีนะครับนี่ต้องกดลบทันทีแบบนี้นะครับแล้วก็กดโอเคมันจะลบให้เราทันทีนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอ่ามันไม่ได้ล้างข้อมูลทั้งหมดนะไม่ใช่ล้างข้อมูลอ่าพวก อัปเดตต่างๆนะก็คือมันเอาบัญชีตรงนี้ออกไปนะครับต่อไปนะครับเราไปดูในการต่อสู้กันนะครับการต่อสู้โหมีเยอะมากนะครับนี่จะมีทางด้าน dungeon event ด้วยนะครับ dungeon event นะครับจะได้พวก อี เอ็กซ์ พี นะครับได้ที่อัพตัวละครต่างๆนะครับตรงนี้ให้เรามาสามารถลงดันได้นั่นเองส่วนเมืองที่ถูกลืมนะครับนี่เมืองที่ถูกลืมเนี่ยก็จะได้ทางด้านเป็นเงินนะครับอ่าหรือ money นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถมาหาตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่แบบจนๆหน่อยนะ <laughs> อยากได้ตังค์ไปอัพตัวละครก็หาตรงนี้ได้นะครับต่อมาทางด้าน arena arena ก็จะปลดล็อกทางด้านที่สองด่านสิบห้านะครับซึ่งให้เราเนี่ยเล่นถึงบทที่สองด่านสิบห้ามันก็จะปลดล็อก arena ให้เราได้เล่นกันนะท่านผู้ชมเออซึ่งระบบหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ต่อมาการจัดทีมหรือใส่ท่าไม่ตายนะครับท่านผู้ชมปาร์ตี้เราสามารถใช้ตัวละครได้ห้าตัวละครด้วยกันนั่นเองนะครับสามารถเลือก level ulti ได้ก็คือตรงนี้เห็นปะสามคนนะครับนี่สามคนตรงนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกเนาะปกติต้องใช้ได้ห้าคน ตอนนี้มันปลดล็อกสามคนสามคนเราสามารถเอาออกได้แล้วก็เลือกใช้ตัวที่อยากจะให้ ulti ได้นะครับอ่าอย่างผมเอาแท้งเนาะผมก็ใส่แท้งเข้าไปประมาณนี้หรือจะเอาแบบ เอ่อเอาตัวนี้เข้าไปอ่าแบบนี้ก็ได้ครับนี่ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับการต่อสู้นะครับก็จัดทีมดีๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าแท้งเราเนี่ย สำคัญมากผมเนี่ยจัดแท้งมาคนเดียวไม่น่าไหวนะกดใช้ skill ไปเลยนะครับโอ้โหดูแท้งผมตายแล้วนี่ดูดิโอ้โหจะตายแล้ว skill นะครับกดใช้เรื่อยๆนะฮะหรือเราจะแบบรอให้เกจตรงนี้มันเต็มแล้วกดพร้อมกันก็ได้แต่ผมไม่รอนะ <laughs> ถ้าจะรอเนี่ยคือทีมผมต้องแย่แน่ๆนะครับ กดใช้เลยแล้วกันมา ตั้งเข้าไปครับ นี่ฮะมีเท่าไหร่ต้องกด ปั๊บปั๊บ โหโหดมากนะครับช่วงหลังๆมาคือ monster เนี่ยโหดจริงๆนะ skill ต้องมาแล้วนะครับ ไปพายุทะเลทราย นี่เป็นไงล่ะ โอเคนะครับโอ้ยังไม่ผ่านอีกเหรอ อ๋อมันมันตรงนี้มันมีด่านมีสามด่านนะโอเคตรงนี้ แบบนี้ต้องกด skill แล้วไป จริงๆกดแบบลากกดอย่างนี้ก็ได้นะครับลากกดอย่างนี้ก็ได้นะจะได้แบบสามตัวละครด้วยกันเลย ปึ้งแต่ผมคงรอไม่ได้นะครับต้องกดแล้ว มา ปั๊บปั๊บโอเค สุดยอดมากครับระดับ A ของเรานะครับสามารถอัพเป็นระดับ S ได้ไหมนะครับต้องบอกเลยว่าสามารถอัพเกรดได้นะครับให้เป็นระดับ S ได้นะครับซึ่งกดไปที่ตัวละครนะครับไปที่อัปเกรด rank นะครับก็หาตัวละครที่ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับมาอัพตัวละครนะครับและเราจะได้ดาวนะครับขึ้นมานะดาวก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่า เก็บครบกี่ดาวห้าดาวเก็บครบห้าดาวด้วยกันนะครับและเราจะสามารถทะลุขั้นเป็นระดับ S ได้ซึ่งถามว่านานไหมต้องนานแน่นอน <laughs> คือ A เนี่ยมันก็ drop ยากอยู่แล้วใช่ปะล่ะเออแล้วคือต้องมาแบบ เก็บดาวอีกโหผมบอกเลยว่าเกมนี้คือสนุกนะครับอ่ามีขั้นให้เลือกแล้วไม่ได้แบบ drop S ง่ายๆด้วยนะครับคุณต้องแบบเติมทะลุแบบจริงๆนะครับต่อไปนะครับแนะนำแพ็คเติมเงินนะครับอ่าหรือก็คือร้านค้านั่นเองนะท่านผู้ชม ไปมาดูที่แพ็คเติมตังค์หน่อยละกันเนาะเติมตังค์ครั้งแรกนะครับก็จะได้คูณสองนะในการเติมตังค์ครั้งแรกนะครับนี่เห็นปะสองร้อยสี่สิบห้าบวกสองร้อยสี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้ก็คือ จำกัดนะครับต่อหนึ่งบัญชีนะตรงนี้อ่าก็จะเป็นการเติมเงินครั้งแรกพวกร้านค้าตรงนี้นะก็ดีนะครับนี่ตรงนี้ปลดล็อกด้วยนะครับปลดล็อก summon level สี่นะครับสามารถเรียก summon ระดับ S ได้นะครับถ้าจะหาระดับ S เนี่ยคุณต้องมาปลดล็อกเลเวลสี่กันก่อนนะครับแล้วนะครับก็จะเก็บสะสมตรงเนี้ยเหรียญตรงเนี้ยเหรียญข้างบนเนี่ยเป็นเหรียญ M เนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ยจะได้ระดับ S ขึ้นมานะครับซึ่ง สองพันห้าร้อย เนี่ยได้ยากไว้ผมบอกตรงๆเลยว่ายากมากนะครับคือจะปลดเลเวลสี่แต่ละทีเนี่ยคือคุณต้องหมดเยอะจริงๆนะครับต้องเติม <laughs> ต้องเติมเยอะแล้วถามว่าพวกสายฟรีอยู่ได้ไหมผมบอกเลยว่าอยู่ได้ครับขอแค่ขยันเล่นกิจกรรมนะครับหรือผ่านด่านต่างๆนะเอาละท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็ฝากท่านผู้ชมได้โหลดมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับผมก็คงเล่นเกมนี้อีกนานเลยผมก็อยากแบบให้ตัวละครแบบสุดๆเหมือนกันคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาแนะนำตัวละครอย่างแน่นอนส่วนวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ